ดูสถานการณ์โควิดรอบนี้เนี่ยมันรอบสามรอบสี่เนาะก็คือเด็กเล็กก็จะเจอสถานการณ์หนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูในเคสในพื้นที่ที่เป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบทอย่างเช่นที่ชัยภูมิเองเนี่ยคือพ่อแม่พ่อแม่เขาตกงานจากการล็อกดาวน์เนาะอันนั้นเนี่ยก็ไม่มีเงินส่งกลับบ้านแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เด็กเนี่ยก็อยู่กับยายกับปู่ย่าตายายนะมีเคสหนึ่งซึ่งซึ่งเขาก็ไม่มีเงินส่งกลับบ้านแล้วก็ก็เจอภาวะเรื่องเศรษฐกิจเนาะเรื่องรายได้ที่ส่งกลับอันที่หนึ่งแล้วก็มีภาวะความกดดันทางเศรษฐกิจความเครียดที่ที่ไปถึงว่าผู้ปกครองก็มาระบายกับเด็กอะไรประมาณอย่างนั้นอันนี้กรณีที่เป็นพื้นที่แบบกึ่งเมืองกึ่งชนบทเนาะแล้วก็ในกรณีพื้นที่ที่ริมรางรถไฟเองเนี่ยมันก็เจอสถานการณ์ว่าซึ่งเป็นยายก็คือมีอาชีพรับคนงานก่อสร้างทำก่อสร้างอันนี้รายได้มันก็มีจำกัดนะพอจำกัดก็คือว่าเขาก็ต้องเอาเงินส่วนใหญ่เงินส่วนน้อยนิดตรงนั้นเนี่ยมาซื้ออาหารให้กับคนในครอบครัวได้กินผู้คนก่อนมันก็เลยทำให้เด็กเล็กที่อยู่ในครอบครัวนั้นเนี่ยต้องซื้อนมข้นหวานกินเพราะว่านมข้นหวานมันจะถูกกว่านมนมผงเนาะอะไรประมาณนี้ถ้าถ้าหยิบเห็นสถานการณ์อันนี้ถ้าในส่วนของการที่เราจะเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยคือตอนนี้เราผลักดันเรื่องไอ้เงินเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้าซึ่งเราจะไม่เอาความจนมาเป็นข้อจำกัดว่า ให้เฉพาะคนจนแต่ว่าเรื่องเงินเด็กเล็กถ้วนหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องสิทธิการคุ้มครองทางสังคมแล้วก็มันเป็นสิทธิที่รัฐต้องดูแลประชาชนให้เข้าถึงสวัสดิการเนาะอันนั้นเนี่ยเราก็ยืนยันที่จะเคลื่อนเรื่องนโยบายเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้าอันนั้นก็แล้วก็ภายใต้ที่ เดือนหน้าเนี่ยกรรมาธิการจะกำลังพิจารณางบเนาะอันนั้นเนี่ยเราก็จะมีการรวบรวม เครือข่ายจาก องค์กรที่จะสนับสนุนผลักดันเรื่องตัวนี้เนี่ยจากสามร้อยหนึ่งองค์กรเราก็จะไปรวบรวมพี่น้องที่เห็นด้วยเนี่ยเครือข่ายองค์กรเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นอันนั้นที่เพื่อที่จะมาสนับสนุนประเด็นเด็กเล็กถ้วนหน้าอันนั้นอันที่หนึ่งก็อันที่สองเนี่ยในแต่ละพื้นที่ก็จะไปขยับในเชิงของการทำหนังสือเนาะยื่นหนังสือแล้วก็ในหนังสือเนี่ยก็จะมี เนื้อหาในเชิงของเด็กเล็กที่เขาได้รับผลกระทบเขาต้องเจอภาวะความยากลำบากถดถอยในเรื่องของภาวะทุกโภชนาการหรือว่าพัฒนาการที่มัน ถดถอยลงไปอันนั้นเนี่ยที่เราจะไป ยื่นกับผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านถึงนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็เราก็จะยื่นที่พมจ.จังหวัดแล้วก็อาจจะยื่นผ่านพรรคการเมืองอะไรไปด้วยเนาะหรือว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเรารู้ว่ากรรมาธิการเป็นสสจังหวัดไหนเราก็จะไปยื่นด้วยเนาะอันนั้นในเชิงของการขับเคลื่อนค่ะ